หน่อยขอร้องสวยงามครับไปเรียบร้อยไลลี่คอน เออเนี่ยแหละเพื่อน เออ เรียบร้อยครับ3คะแนนอีกลูกหนึ่งเนี่ยเอ้าแล้วเพื่อนทำไมไม่ยิงอ่ะเมื่อกี้ เรียบร้อยเรียบร้อย catch and shoot ครับไป นี่ไงล่ะ K.Thompson นักบาส NBA ที่ตอนนี้เล่นอยู่ในทีม Golden State Warrior หรือนั่นก็คือทีมเดียวกับ Stephen Curry นั่นเองฮะเขามีชื่อเสียงโด่งดังมาจากความสามารถในการชูต3แต้มของเขานั่นเอง ชูตแม่นจนได้ฉายาว่า Splash Bros คู่กับ Curry เลย หรือแปลว่าพี่น้องผู้ที่ยิงโดนแต่เน็ตไม่โดนห่วงเลยนั่นเองอะเคลยังได้สร้างตำนานโดยการยิง 3 แต้ม 14 ลูกในเกมเกมเดียว รวมถึงการเป็น player คนที่ 7 ใน NBA ที่ยิง 3 แต้มถึง 2,400 ลูก ยิงแม่นไม่พอนะครับเขายังมีชื่อติดใน NBA All Defensive Second Team อีกด้วย เคลยังถูกขนานนามว่าเป็น player ที่ catch and shoot หรือว่าจับแล้วยิงได้ดีที่สุดตลอดกาลอีกด้วยครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า K.Thompson จะโหดแค่ไหนใน NBA Infinite ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยฮะ
One. Klay got it off and made it.
ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับ นี่เลยครับ Redpotion นะครับผมบริการเติมเกมแบบมืออาชีพปลอดภัยแน่นอนโดยเฉพาะคนที่อยากเติม
ครับ
NBA Infinite นะครับ ตอนนี้ก็มีเปิดบริการให้เติมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่เกม
ผม
NBA Infinite นะครับ มีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เช่น PUBG Valorant Mobile Legends นะครับและร้าน
และ
Redpotion นะครับเปิดบริการเติมเกมตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะฮะแถม Redpotion ยังมีจำหน่ายบัตรเติมเกมและ gift card อื่นๆอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากคนที่สนใจก็สามารถตามทางช่องทางนี้ไปได้เลยนะครับไม่ก็ดูใต้
เติม
description ได้เลยขอบคุณ Redpotion ที่สปอนเซอร์วิดีโอนี้ครับโอเคครับแล้ววันนี้ฮะมันก็มาถึงคิวของหนึ่งใน Splash Bros แล้วนะครับหรือชื่อของเขาก็คือ K.Thompson นั่นเองครับจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัว K.Thompson เนี่ยเป็นตัวที่ผมอยากเล่นมานานแล้วครับแต่ว่าไม่มีโอกาสเล่นสักทีเพราะว่าไม่มีตัวฮะแต่วันนี้ครับต้องขอบคุณน้องดิวนะฮะที่ให้ผมมายืมนะฮะน้องดิวเนี่ยมี K.Thompson เป็น R5 เลยนะเราจะได้มารีวิวแบบ skill ครบๆกันเลยนะครับผมโอเคคร่าวๆก่อนนะครับอย่างที่รู้ๆกัน K.Thompson ก็เป็นตัว catch and shoot นะครับคือจับบอลแล้วยิงเน้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เทพ3แต้มเหมือนกันนะครับผมสไตล์การเล่นเขาก็จะเป็นวิ่งบอลวิ่งไปเรื่อยแล้วก็จับยิงอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ skill เขากันเลยฮะโอเคครับเรามาดูกันที่ skill exclusive ของเขาก่อนเลยครับผม Dash of Splash นะก็เวลาที่บุกอยู่เนี่ยถ้าเคลไม่ได้ถือบอลแล้ววิ่งไปเรื่อยนะครับผมถ้าวิ่งครบ 3 วิเมื่อไหร่นะครับเขาจะได้ movement speed buff เป็นเวลา 1 วินาทีครับก็คือแบบวิ่งครบ 3 วิปุ๊บจะวิ่งเร็วเพิ่ม 1 วิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เคลเนี่ยรับบอลได้เวลาอยู่นอกเส้น 3 แต้มนะครับเขามีโอกาสได้ bash นะครับผม catch and shoot เวล6 level 7 เลยนะครับเวล6จะอยู่ที่ 50%ส่วนเวล7จะอยู่ที่ 30%นะครับซึ่ง bash ตรงนี้มันคืออะไรมันก็คืออันเดียวกับตรงนี้แหละครับเวลาที่เรากดเข้าไปที่ skill นะครับแล้วกดไปที่ off ball นะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับ catch and shoot นะสังเกตว่ามันจะเป็นเวล4อยู่นะครับผมแต่เวลาที่เคลรับบอลนอกเส้น 3 แต้มนะครับมันมีโอกาสเด้งไปเป็นเวล6แล้วก็เวล7เลยนะครับซึ่งโกงมากๆนะอันนี้ผมจะให้ดูนะครับขนาดเวล4อย่างขนาดเนี้ยเห็นเพื่อนๆเห็น buff ไหมแม่งบอกบวกเปอร์เซ็นต์เต็มไปหมดนะครับถ้าเวล6กับเวล7จะโหดขนาดไหนครับและเจ้าตัว skill exclusive ก็ยังบวก buff พวกนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับต่อมาเรามาดูกันที่ dominance นะครับก็คือเคลเวลาชู3แต้มเวลาเปิด take over เปิด dominance อยู่เนี่ยไอการ contest ธรรมดาไม่สามารถ contest ได้แล้วก็คือไอการกันธรรมดาจะไม่มีผลต่อเคลเลยนะครับผมแม้เพื่อนสังเกต 3 point นะครับผมจะไม่สนใจการป้องกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าโอกาสโดนบล็อกเพิ่มขึ้นเป็น 50% อันนี้เป็นข้อเสียนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับถ้าไม่โดดบล็อกยังไงเคก็น่าจะชูตลงแม่งโคตรโกงฮะโอเคครับเราดู Exclusive กับ Dominant ไปแล้วต่อไปเรามาดูกันที่ skill เขาครับว่าเขาเด่นด้านอะไรบ้างอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับสิ่งที่เคเด่นนะครับก็คือ shoot off ball และ defense ครับเรามาดูกันที่ shoot ก่อนครับผมก็นี่นะครับเป็น badge คร่าวๆของเค นะครับ มี step back fade away pump fake นะครับผม drift shot เป็นท่าชูธรรมดานั่นแหละนะครับผม แล้วก็เป็นสกิลจะมี 3 point pull up pro นะครับ clutch shooter unlimited range อะไรพวกนี้ก็เป็น silver นะครับผมต่อไปเป็น off ball ครับผม off ball ก็คืออย่างที่เพื่อนรู้ครับ catch and shoot สำคัญกับเคลมากนะครับ แล้วก็มี corner specialist ด้วยนะครับ break away นี่ก็ดีครับ เพิ่ม movement speed ในการเดินโดยที่ไม่ถือบอลนะ แล้วก็มี firm catcher ก็ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรารับลูกแบบ perfect แล้วก็รับบอลดีแล้วก็ยิงได้เร็วขึ้นนะครับผม dribble ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นตัวที่ไม่เน้น dribble อยู่แล้วนะครับ เน้นวิ่งโดยที่ไม่มีบอลนะ เรามาถึง defense ครับผม defense ก็จะมี diving save อันนี้ดีมากๆนะครับ มี diving save เนาะ แล้วก็มีพวกskill defense ค่อนข้างดีครับ ตัวนี้ตอนนี้เดียว defense ค่อนข้างดีนะครับผม โอเคครับ ต่อมาเรามาดูกันใน stat ของเคลนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม strength นะครับเด่นในเรื่องของ strength 3 point นะครับผม แล้วก็ defense เนี่ยจะเด่นมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้ defense ค่อนข้างดีนะครับ defense ไปถึง 820 เลยนะครับ แล้วก็ที่แน่ 3 point เนี่ยคือเด้งไปถึง 841 เลยนะครับ ก็คือ 3 point ดีมากๆ บวกกับ bash catch and shoot อีกก็คือยิงคมมากๆตัวนี้ แล้วก็ mid range 600 ครับ พอยิงได้ครับผม แล้วก็ strength 792 คือเยอะมาก ผมไม่คิดว่าตอนแรกผมไม่คิดว่าเคลจะได้ strength เยอะขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ lay up 600 นะครับผมก็พอได้ครับผม ความสูงของเคลอยู่ที่6ฟุต6นะครับผมประมาณนี้ฮะโอเคเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับผมนะเรารีวิวแค่นี้น่าจะไม่พออยู่แล้วเพื่อนน่าจะไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นเราไปลุยกันในเกมเลยครับ let's go ไม่จะส่งสิโอเค โอเคเรียบร้อยครับสกรีนให้เพื่อนเพื่อนได้ไหมเรียบร้อยเรียบร้อย catch and shoot ครับไป นี่ไงล่ะ ชัวร์อยู่แล้วครับเคลได้ catch and shoot นะ กินให้เพื่อนครับเรียบร้อยเอ้ยได้ไหมเรียบร้อยโดน โดนครับ wide open อุ้ยไม่ลงนะเอาใหม่ ได้เพื่อนเรียบร้อยโดนนะ เรียบร้อยหูแม่งยิงอย่างแบบจับโคตรเร็วยิงโคตรไวเลยนะเคลย์เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะครับเอาตัวผมว่างฮะตัวผมไม่กันผมฮะเรียบร้อยครับโดน catch and shoot level 6ครับลงแน่นอนนี่ไงล่ะตัวแม่งโกงนะการ์ดเราจ่ายดีแม่งโกงจัดเลยนะครับผมเคลย์อ่ะโอเคครับเกมแรกจบไปง่ายๆครับผมเรามีการ์ดจ่ายดีนะครับไล่ให้เพื่อนก่อนนะโอ้โหสุดยอดจริงเราอย่างเงี้ยนะครับเล่นไปเรื่อยครับหาวิ่งไปเรื่อยครับวิ่งวิ่งวิ่งเห็นปะเราวิ่งแล้วแบบว่าหาตำแหน่งอะครับผมแบบว่าฉีกให้เพื่อนอะไรเงี้ยให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นกับตัวเคลนะผมว่าวิ่งไปสกรีนให้เพื่อนโอเค เพื่อนฉีกฉีกสวยครับผมเรียบร้อยเคลมันวิ่งช้าหน่อยนะครับผมเราเจอลิลาดมันจะเป็นอุปสรรคเรานิดนึงนะการทันครับเฮเวอรี่เพื่อน rebound สวยงามผมว่าง เรียบร้อยครับ catch and shoot level 6 moderate โอ้โห โอ้โหขอรอบขอรอบขอรอบลงแล้วเลเวล7ลง โอเคมาสกรีนครับสวยเททัมยังไงเพื่อนโอ้โห มาว่าเคลมจะโหดไม่โหดไปส่งนะเรียบร้อยเททัม โอเคสวยงามเพื่อน เรียบร้อยครับ catch and shoot level 6ไลลี่ contest โอ้ยโหควรลงนะเอาไม่ได้เพื่อนสวยครับไปขอเลยแล้วกันลูกนี้ โดนบ้า <laughs> ส่งไปส่งมาเฮ้ยทำว่างแล้วเห็นปะเห็นปะเนี่ยเอ้าแล้วเพื่อนทำไมไม่ยิงอ่ะเมื่อกี้ โอเคครับได้อยู่ฮะ Wide open ครับ เรียบร้อยฮะ3คะแนนไป
Remaining. They'll need to make a move.
เรียบร้อยครับ moderate ขอร้องโอ้ยลงได้ไง กระโดดข้างหน้าขนาดนั้นแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ โดน เรียบร้อย โอ้โห มันไล่ลบ99แล้วนะฮะ ไม่ลงครับแหมเมื่อกี้
That was a successful pick and roll right there.
ได้ไหม moderate โอ้โห เอาแต่ลงครับ โอเค โอเค เรียบร้อยเข้าในได้ไหมเนี่ย เออ เรียบร้อยฮะ โอเค กันได้อยู่ครับ ตลกแล้ว ตลกแล้ว ฮาเดน ตลกแล้วฮะ โอ้โห สวยครับ rebound ได้ไหม เรียบร้อยเพื่อน โอเค โดนนะ ใครชูเลเวล6เลเวล6โอ้โห ยิง wide open ไม่ลงอะอะไรวะ ulti แล้วครับมา เพื่อน เรามี ulti นะเพื่อน เพื่อน เรียบร้อยโดนนะอู้ไม่ต้อง ulti ก็ได้นะ อันนี้ไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับ อันนี้ลงเลยฮะ เออ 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 นี่ไงล่ะครับ GG ครับผม โอ้โห อ๋อ ลงได้ไงวะ <laughs> โอเค ได้ rebound แล้วเว้ย โดนนะ moderate ว่ะ Step back ครับ wide open อุ้ยไม่ลงได้ไงอะเคล เคสวยเพื่อนได้ไหมเรียบร้อยครับ wide open ขอร้อง เออ ลงให้หน่อยเถอะนะฮะ โอ้โหช็อตว่างๆเคลไม่ลงก็มีเนี่ยโอเคเพื่อนๆระหว่างรอคิวพอดีผมมีตั๋วอยู่ 9 อันกดเล่นๆแล้วกันนะไป กดเล่น อ้าว epic ฮะ <laughs> โอเค ได้เลนฟ็อกมาโถ ยิงเลยฮะ Riley contest ครับ โอ้โห ลงให้หน่อยดิเพื่อน โอเค moderate ลงฮะ เรียบร้อย โอเค เอาเลยแล้วกันนะ ไป ไม่สนแล้วขึ้น โอเค ได้ฮะ เปิด take แล้ว เนี่ย จะได้ละ ส่งเพื่อนส่ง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  ส่ง ส่งโอ้โห ส่งหน่อย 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 ขอร้องสวยงามครับ ไปเรียบร้อย Riley con เออ เนี่ยแหละ โอเค ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือถ้าผมไม่มีเทคโอเวอร์มันจะขึ้น moderate แล้วมีโอกาสไม่ลงสูงนะ แต่พอดีผมมีเทคโอเวอร์มันก็เลยเป็นRiley contest เลยนะครับผม ครับเฮเวอรี่มาเฮเวอรี่กลับสวยงามผม สวยงามครับ นี่ไงล่ะ catch and shoot level 6ไปฮะ สวยครับ เพื่อนเพื่อน เออ เรียบร้อยครับ 3 คะแนนอีกลูกหนึ่งโอเคเพื่อนก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว K.Thompson นะครับ ผมก็คิดว่าส่วนตัวนะหลังที่เล่นไปประมาณ 10 กว่าเกมนะครับ ก็คิดว่าตัวเนี้ยอย่างแรกคือผมว่ามันกดโซโล่ไม่ได้ครับ เพราะว่าการที่เรากดโซโล่เนี่ยเพื่อนๆที่เรากดไปเจออาจจะคิดว่าเราเป็นการ์ดให้เขาได้ครับ คือเราเลี้ยงบอลให้เขาได้เราครองบอลได้เพราะมันคือ shooting guard อะเนาะแต่จริงๆแล้วตัวเคลเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงบอลครองบอลได้นะครับต้องเป็นตัวที่วิ่งตลอดเวลาเนาะต้องเป็นตัวที่ไม่ได้ถือบอลนะครับต้องมีตัวครองบอลอีกตัวหนึ่งแต่ว่า ถ้าเรากดไปโซโล่เนี่ยเพื่อนๆไม่รู้ก็อาจจะไม่ได้กดกัดมาให้เราเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือกดโซโล่ไม่ได้อันนี้ตัดออกไปก่อนเลยนะครับผมอย่างที่ 2 พูดถึงความชัวร์ของการชูตเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่สุดว่ะผมว่าเคลควรเวลามันชูตว่างมันควรชัวร์กว่านี้ครับคือผมเข้าใจว่ามันลงบ่อยนะแต่บางช็อตมันควรจะลงจริงๆอ่ะแม่งก็ไม่ลงฮะนะแล้วก็ไอ้ skill dominant ของเขานะครับที่เป็น ignore defense นะครับหรือว่าการที่ไม่สนการป้องกันนะครับยิงไม่ยิงยังไงก็ลงอ่ะอันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับแบบมันสำคัญมากแล้วมันเป็น 3 แต้มด้วยนะมันดีกว่าของ KD อ่ะ KD มันแค่ 2 แต้มแต่เคลแม่ง 3 แต้มเลยนะครับถ้าคุณไม่โดดกันเขาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะลงแบบเยอะมากๆนะครับก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงอยู่นะใช้ปิดเกมใช้พลิกเกมได้ดีมากๆเลยนะครับก็นั่นแหละครับผมว่ามันเป็นตัวที่ดีแต่ก็ไม่ได้สุดนะครับคือยิง 3 แต้มได้ดีพลิกเกมได้แต่ว่ากดโซโล่ไม่ได้ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบเคลนะครับมันก็เป็นตัวที่ดีที่พอเล่นได้นะครับแต่ก็ต้องกดกับเพื่อนนะประมาณนี้ครับไม่ได้ถึงกับ meta แต่ว่าเล่นมันพอใช้ได้ฮะก็ประมาณนี้ครับการรีวิว K.Thompson คร่าวๆของผมนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอยากให้รีวิวตัวอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ